สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆลาวสตาร์นะครับพี่ๆเนาะก็ น่าเสียดายนะครับพี่ๆก็ผมเน้น เก้าเจ็ด เนาะเข้าไปอยู่ข้างหน้านะครับ น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ผลที่ออกนะครับพี่ๆ เก้าเจ็ดหนึ่งห้าห้า นะครับของเราให้ เก้า กับ สาม ไม่มานะครับพี่ๆ เก้าเจ็ด ไปอยู่ข้างหน้าเนาะเนี่ย ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้แปดกับสองนะครับผลที่ออก ห้าสองเก้า กับ สี่ศูนย์แปด ไม่มาท่านใดเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ สองแปด มาแค่เลขเด่นนะครับ ส่วนอีกสูตรที่ผมแนะนำก็ไม่มาเนาะ เจ็ดหนึ่งห้า นะครับเนาะไม่มีนะครับห้าก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับ เราต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนในวันที่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมเนาะชื่นชอบนะครับในรอบลาวสตาร์หรือว่า วี ไอ พี ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับ ลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่เลข ศูนย์ กับเลข หก นะครับพี่ๆรูดที่ หก หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะครับ สามตัวผมให้ไปที่ ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับพี่ๆเนาะ ก็ วันนี้นะครับพี่ๆเนาะจะมี จะทำแนวทางทั้ง ไอ้หวยรัฐบาล รัฐบาลลาวนะครับแล้วก็รัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับก็มีพี่ๆขอมานะครับพี่ๆ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับช่วงนี้งานก็เยอะนะครับ หกหนึ่งนะครับหกห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่ สายรูด ให้ไปที่เลขสี่ สี่สอง สี่แปด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า สามตัวแปดสี่ เก้านะครับ สี่เก้าแล้วก็ สี่แปด แปดเก้านะครับ ก็นะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ